พี่น้องว่าหู้หยังนี่ หู้หยังพี่น้องว่า อยู่กกใหม่ นี่อยู่ในป่าใหญ่พร้อม เขามากับประมาณจักตีหากลัวสี่หกโมงแล้วพี่น้องตอนนี้ประมาณตีห้าครึ่งได้ นี่ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องผมกับบ้ามีผ้าตะลุยป่าอีกแล้ว คนบ่ยานหยังเข้าเจ้าว่ามีเสียรุดมากก็คือสิหาเสียไปขัวอะไรพี่น้องผม พวกเสียดำเสียดาวสิงโตมันนี่อยากพ้ออยากพ้อพี่น้อง หรือว่าเป็นหมีก็ได้ มา ว่าสิเขาผ้าเขาป้ามาหาเห็ดนั่นแหละ สิบ่ได้เอาเสียมมานำ แต่ว่าพี่น้องว่าหู้อีหยังนี่ มาใส่มือจก บ่าวมีให้ต่อให้มันเป็นขี้เข็บ แม่งงอดอีหยังกะสร้างพี่น้องบ่าวมีสิผ้าลุยให้เบิ่ง อืม เป็นคอนเทนต์ที่โคตรอันตรายเลยพี่น้องผม เป็นหู แต่ว่าเฮาสิพ้ออีหยังนั่นอดใจรอสักครู่เอาขึ้นเลือกๆไปขวยขี่บ่พี่น้อง บ่มีเสียมที่ประเด็น โอ้ยสวยละกู บ่ได้บ่ยอมเนาะพี่น้องเนาะมันสิเป็นหูอีหยังแต่ว่ามันต้องมีตัวละ เพราะว่าควันสิแจ้งขนาดนี้ บ่มีเสียมเฮามันคนป่า อยู่แล้วพี่น้องอย่าไปย่านหยัง เอ้า โอ้ ดุนไปน้ำกันพี่น้องผม โอ้ my god โอ้ย เห็นตัวบ่นะ อหย่างนี้ก้อนหิน เฮ็ดวิธีใดล่ะเนาะบาดนี้หูกะตันพี่น้อง หูตันละเย็นนี่ โอ้ my god Oh my god ถ้าจังไดได้เริ่มต้นเฮ็ดแล้วบ่ได้มาสิยอมบาดนี้ มันเลิกลงไปเรื่อยพี่น้องเห็นหูบ่นั่น ข่อยเฮ็ดอีหยังของข่อยนี่ ว้าว <laughs> มันเป็นตาได้อีหยังล่ะพี่น้อง อุ้ยพี่น้องผม เบิ่งเอา เบิ่งเอานี่พี่น้องว่าอีหยังนี่ เห็นปะ อืม พี่น้องว่าอีหยังนี่ พี่น้องว่าอีหยังนี่ นี่ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god นี่ครับ <laughs> โตบักเป้งเลยพี่น้อง โตบักเป้งเลย ว้าว ว้าวในที่สุดเขาก็ฮู้ว่าตัวต่อไปนี้ครับพี่น้องเห็นหูแนวนี้มันต้องเป็นตัวอันนี้นะครับแล้วตัวละสองบาทบ้านบ้ามีขายตัวหนึ่งสองบาทได้ร้อยตัวได้สี่อ่าได้สองร้อยบาทพี่น้องสุดจัดปลาลัดบอกแน่นอน มันมีตัวเดียววะ อุ้ยไข่เต็มท้องเลย เดี๋ยว มีหูอีกวะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหูอีกอยู่ เทียได้ได้ประสบความสำเร็จเลยครับเด้อมากับบ้ามีบ่ต้องห่วงต้องมีแนวเบิ่งบ่ได้เฮ็ดก็ได้ ตัวไอ้นี่แม่นตัวอีหยังบุเขาเอิ้น เอาลุยไปเรื่อยๆ ลุยไปเรื่อยๆ เอา เฮ้ย เฮ้ย เอาคือเป็นพวงพี่น้อง ตัวยังวะ เดี๋ยว แง่ก่อน ข่อยย่านวะ นุ่มๆพี่น้องนุ่มๆ เอา หูคือไปหนาเรื่อย บ่เสียงเนาะพี่น้องเอื้อ ห่วย อิหยังกัดวะ แมงเง่าบ่คือพี่น้อง แต่ว่าตอดอยู่ดิมันหังบ่เจ็บปานใด เอาเอาขึ้นไป บ่เอาแล้วละ เอาไว้ฝัง ฝังไว้ นั่น เอาไว้ปล่อยพี่น้องบ้ามีบ่เอาดอกครับคือ คือเฮ็ดวิถีให้เบิ่งซื่อๆว่าวิถีชีวิตชาวบ้านเฮามันเป็นจังไดเอาถม อืม ผู้อื่นมาเขาก็สิว่าก้นแล้วเขาเจ้าก็บ่ก้นดอก เอา นี่เนาะครับเนาะเดี๋ยวสิออกบ่ได้เอา ซ้ำนี่ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ พาเบิ่งวิถีชีวิตของ มวลหมู่ชาวอีสานเฮาวิธีหาอยากหากิน บ่เสียมากก็พอได้เบิ่งอยู่ดอกพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับ